สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง วันนี้ไก่พามาแซ่บเมี่ยง พามาแซ่บเมี่ยง พามากินเมี่ยง กินเมี่ยงหมูสามชั้นจ้ะพี่น้อง กับผัก น้ำจิ้มแหม น้ำจิ้มถั่วนะคะ มา มาจ้า โอ้ย หิวข้าว ไปซื้อของมาพี่น้องเอ๋ย หิวข้าว ซื้อของเตรียมไปจัดวันเกิดลูก ไก่ก็สิใส่มือละนี่ หมูสามชั้นพี่น้อง ไก่บ่เฮ็ดชิ้นใหญ่ เอาเทื่อละสองชิ้น <laughs> บ่เฮ็ดชิ้นใหญ่ เพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวนะจ๊ะ ปากก็สิอ้ายาก <laughs> ปากแตก <laughs> บ่แม่นดอก เว้าเล่นพี่น้อง มา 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 พุ้นน่ะ น้ำจิ้มถั่วพี่น้องเอ้ย แซมเปิลก่อนคำแรก ตำเอาได้เนี่ยจ้า น้ำจิ้มถั่วหอมๆ ผักชี แล้วเดี๋ยวผักอันนี้ห่อ ผักกาดแก้ว ไก่แกะออกอันล้างพี่น้อง ผ่าแล้วแกะออกล้าง แช่น้ำไว้ ก็แซ่บแท้ สองชิ้นไปเลย แล้วก็ขนมจีน มาเด้อจ้ะพี่น้อง สายเมี่ยงสายห่อ กินจะยามใดก็แซ่บยามนั้น มื้อนี้เพิ่มไขมัน <laughs> เพิ่มไขมัน อ้าปากกว้างๆ มื้อนี้บ่ค่อยหนาว หิมะบ่ตกพี่น้อง -5 องศา วันเสาร์นี่ก็สิจัดงานวันเกิดน้องพอลีนาเพราะว่าเสาร์ที่แล้วหิมะตกแฮงพายุหิมะเข้าพี่น้องมันจัดบ่ได้ ก็เลยสิได้จัดเสาร์นี้ อยู่นี่จัดบ่ค่อยตรงดอกจ้าแล้วแต่ สภาพอากาศ วันนี้เช็คเมืองแล้วว่า จากนี้ไปหาวันเสาร์นี่คือแบบ หิมะบ่ตกอะนะคนอื่นเขาก็สิขับรถขึ้นมาได้ ถ้าหิมะตกนี่โอ้ยซ้ำเข้าในถ้ำแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ เห็นบ่จ้ะ มาแซ่บๆนำกัน ลืมเอาหัวหอมมา ผักอันนี้ไก่ผ่าแล้วก็แช่น้ำไว้พี่น้องแกะออก ขนมจีนลงไป ตอนแรกไก่ว่าสิเอาลวกกุ้งใส่น้ำเด้ไก่ย่านไก่กินบ่หมด ก็เลยบ่เอาเพราะว่าเป็นอยากกินอันนี้ไหม กินหมูสามชั้นโอ้น้ำจิ้มจี๊ดจ๊าดขนาดเลยพี่น้องแซ่บ ผู้ใดตำก็แซ่บเถอะวะ <laughs> เผ็ดเด้อนะจ๊ะ ไก่ตำบ่ค่อยแล้วดอก มากแบบว่าเห็นมีพริกแบบเนี้ยพี่น้อง สะใจ <laughs> น้ำข้าวยำถือพริก แก้เผ็ดก่อน แซ่บแซ่บ แซ่บกระดอกกระเดี่ย ชิ้นใหญ่ๆ แต่บ่เฮ็ดชิ้นหนาจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวยำยาก เฒ่าแล้ว <laughs> ตูดไปตูดมาบัดสิคว่ำซะละ <laughs> ค่ะ ถ้าได้กินจั่งซี้ มาคือหยังนี่เด้หมูสามชั้นไก่น่ะ มันนองมันแนงมับใส่ปากโลด เรื่องกินคำใหญ่ไม่ใช่ปัญหา ยังไง เสียงตาออด หืม
Jeg må gå her til
มาต่อ ตอนเราเอากุญแจรถเรามาถามเอากุญแจรถ เราจะไปหับลูก ลูกอันไปเล่นสเก็ตบอร์ด หากุญแจรถบ่พอ <laughs> โอ้ย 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 มันนองมาแนงมับมาติ <laughs> หนึ่งสองสาม อ๋อ ใครอยู่หิมะบ่ตกอีก ไอ้เราก็ตอนเราได้เอาอันรถไถ ตำหิมะไปไว้ข้างหลังผมพี่น้องเพราะว่า ไอ้ผู้ปกครองมาส่งเด็กน้อยเนาะ เขาก็ได้มีหม่องจอดรถบางคนต้องได้มานั่งเฝ้าลูกเด้ <laughs> จนกว่าวันเกิดแล้ว ผู้ปกครองมานั่งเขาหาหม่องจอดรถให้ผู้ปกครองเขา อืม พัดคำนี้ไหม อืม อืม เรื่องคำใหญ่ไม่ใช่ปัญหา <laughs> ลองคอกัน บุบบับบุบบับหลุด มากหลายเมี่ยงบ้านเฮาแฮ่งผักหลายๆเนาะพี่น้องโอ้ย ผักหลายก็กินบ่ได้หลายดอก <coughs> บางเที่ยยามไปเมืองไทยน่ะ ไปเห็นผักหยังอยู่ตลาดอู้ซื้อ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 อยากอยาก ซื้อมาแล้วกินบ่ได้บัดนี้ซื้อมาแล้วกินบ่ทันพี่น้องเอ้ยเน่า เพราะว่า อยู่นี่ก็ ผักก็มาอาทิตย์ละเที่ย ก็สิมาฮอดก็นั่นน่ะ คอตกแต่แซะ <laughs> เอ้าเผ็ดบัดนี้ อู้แซ่บ ลวกใส่เกลือ นิดหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง หมูค่อยไม่จืดเกินไป แล้วก็มา จิ้มกับน้ำจิ้ม เผ็ดเปรี้ยวหวาน แซ่บ เสียงอาหารแมว ตั้งเวลาใส่เครื่องไว้ อาหารแมว พอเวลาแล้วก็แปลงแปลงแปลงลงมา มีอัน เข้าบ้านแมวตัวเดียวเด้อจ้ะ เข้าบ้านแต่น้องกาแฟล่ะ ตัวอื่นเขาอยู่ห้องข้างนอกพุ่นแต่สิเปิดแอร์ร้อนให้อยู่ห้องข้างนอกอันนั้นเขาสินอนอยู่พุ่นประจำเขาสิบ่ค่อยเข้าบ้าน ถ้าให้เข้าบ้านนี่ฮ้องออกโลด สองตัวนั้น แล้วเพราะว่าลาวสิบ่ค่อยถือกับไอ้กาแฟ กาแฟสิหวง หวง หวงในบ้าน แมวน่ะ น้องกาแฟน่ะสิหวงในบ้าน บ่ให้ใกล้ บ่ให้มาใกล้ บ่ให้ตัวอื่นมาใกล้ เฮาได้หวง มันนี่มันก็ ถ้าตัวอื่นมาใกล้เฮาเสีย มันสิแล่นมากัดโลดน่ะ ไอ้กาแฟน่ะ ตัวอื่นสิมาใกล้เฮาบ่ได้เลย บัดนี้มันบ่ถืกกัน ใกล้ก็ บัดนี้ให้เข้าบ้านบ่เข้าบ้าน เลยต้องได้เฮ็ดห้องข้างนอกให้แมวสองตัวนั่น สองตัวนั้นบ่ถืกกันดีๆ <laughs> เฮ็ดแมว เฮ็ดแมวแบบว่าเฮ็ดอันห้องให้สองตัวนั้นอยู่ข้างนอก แล้วก็เปิดเครื่องทำความร้อนให้เอาจั่งซี้ บ่ให้หนาว เอา เข้าได้บ่ล่ะ <laughs> กัดกัน ตัวอื่นสิมาใกล้เฮาบ่ได้ กัดโลดกาแฟ นี่แล้วตัวสองตัวนั้น ห่างเที่ยน่ะ ปล่อยไว้ข้างล่าง สามตัว ใกล้ขึ้นบ้านไปนอนบ่ทันได้โดนเด้ บ่ถึง 10 นาที ได้ยินเสียงกัดกัน ง้าวๆ ใส่กันโลด สามตัวเนี่ย แต่เลยโตนก็เลยต้องไปเฮ็ดห้องให้ข้างนอก แล้วก็เปิด แล้วก็เอาไว้ในห้องข้างนอก เฮ็ดเปิดเครื่องทำความอุ่นให้ เขาก็นอนอยู่พุ้นสองตัวของเขาข้างนอก นี่ล่ะเป็นหยังจั่งบ่ค่อยเห็นไอ้แมวสองตัวนั่น ตัวใหญ่ๆ เด้ อ้วนๆ มีแต่น้องกาแฟเหลืออยู่ในบ้านผู้เดียว <laughs> ลาวเป็นเจ้าถิ่น เพราะว่ากาแฟเลี้ยงมาเดี๋ยวนี้บ่แม่นสิ เลี้ยงมาพร้อมกันกับน้องพอลลีน่าแล้วบ่แม่นสิ 9 ปีแล้วหรือ กาแฟเฒ่าแล้ว แมวไก่ แต่ว่าสองตัวนั้นเนี่ยเพิ่ง 4 ปี 4 ปี เป็นลูกกาแฟเด้ สองตัวข้างนอกน่ะ เป็นลูกของไอ้น้องกาแฟ แต่ว่าพอแต่ลูกลาวใหญ่แล้ว ลาวเป็นหยังจั่งบ่ฮักลูก ลาวบ่รู้ <laughs> แมว <laughs> อันนี้เว้าเรื่องแมวได้อจ้ะ บ่ฮักลูกลาวเด้ ลาวบ่ให้ลูกลาวใกล้เลย เห็นกันบ่ได้ เปิดประตูออกไปเนี่ย ถ้าน้องกาแฟออกไป ไปเห็นสองตัวนั้นกัดโลดเด้ บ่ถืก เอ๊ะ บ่ฮักลูก แต่ว่าแมวไก่ทำหมันให้หมดทุกตัวพี่น้อง ตัวผู้ก็เฮ็ด ตัวแม่ก็เฮ็ด เพราะว่าไก่บ่อยากให้แมวแบบว่า ไปหาเที่ยวไกล ไปติดผู้บ่าว ติดผู้สาวซี้นะ ถ้าแมวไปติดผู้สาวหรือไปติดผู้บ่าวซี้ เขาก็สิจ่อยเนาะ หายไป เขาก็สิหายไปโดน เขาก็สิผอม บัดนี้ไก่ก็เลยแบบว่า บ่อยากให้ไปติดหนุ่มติดสาวซี้นะ ไก่ก็เลยเฮ็ดหมันให้หมดเลย พอตั้งแต่แมวครบ 5 เดือน 6 เดือนนี่คือจับเฮ็ดหมันเลย บ่ให้ท้อง แต่ว่าน้องกาแฟเนี่ยไปท้องมา อันตอนแรกก็บ่รู้เนาะว่าแมวเนี่ยสิเฮ็ดหมันได้จักเดือน แม่นบ่แมวแม่ เอาอันมาเลี้ยงตัวหนึ่ง จั่งใดล่ะว่าลาวไปท้องมา ลาวก็เลยได้นั่นล่ะสองตัวนั่นแถมมาให้เลี้ยง เพราะว่าไก่สิบ่ค่อยแบบว่าอยากเลี้ยงสัตว์ อยากเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเด้พี่น้อง เพราะว่าแต่ว่าลูกชายไก่น่ะ ลาวอยากเลี้ยงก็เลยเอามาเลี้ยงให้ ไก่บ่ค่อยอยากเลี้ยง เพราะว่าหยัง เวลาเฮาไปเมืองไทย มันบ่มีผู้ดูแลให้ ต้องได้แบบว่าให้ญาติตาออดมาให้ บางเทื่อเขาเฮ็ดงานเขาบ่มีเวลาเนาะพี่น้อง ห่าลางเทื่อก็ได้จ้างเพื่อนบ้านจั่งซี้ เอาอาหารเอาหยังมาให้ ถ้าเวลาไปเมืองไทยทั้งครอบครัวจั่งซี้ มันลำบาก เพราะว่าไก่เดินทางทุกปี กลับเมืองไทยทุกปีจั่งซี้นะ ยามกลับก็กลับเทื่อละ 2 เดือนหรือหยังซี้นะ ก็ลำบาก บ่มีคนดูแลให้ และโตน ก็บ่ค่อยอยากเลี้ยง ไก่ว่าถ้าหมดล็อตนี้แล้วก็คือสิบ่เลี้ยงหยังอีกจั่งซี้นะ บัดนี้ลูกบัดเอาหนูมาให้เลี้ยงอีก <laughs> โอ้ หนูแฮมสเตอร์มาให้เลี้ยงอีก แต่ว่าเขาว่าหนูมีอายุแค่ 2 ถึง 3 ปี มึงว่าถ้ามึงเนี่ย รอมึงเนี่ยมันสิเป็นจั่งใด ยาวแล้วจากคลิป ว่าแม่เดือน <laughs> เปิดแม่เดือนไว้ในทีวี ย้อนหลังให้ ช่วยเก็บเวลา ไก่กะพอแล้วจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากช่องแม่ไก่พาแซ่บแหน่เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า ช่องน้อยๆ ของแม่ไก่พาแซ่บ ฝากแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ไก่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบายจ้า กินต่อ บ่ทันได้อิ่มเด้อนะจ้า ก็สิเป็นกับกงกับแกล้มไปทั่วทีปนั่นล่ะ